นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมะนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บทสวด ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก บทพุทธชัยมงคลคาถาพาหุง พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทันตังคลีเมฆลังอุทิตโครสเสนามารังทานาติธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราธิเรกมภิโยจิตสัมภราติงโครัมปนารวกมาคมทาทยาคังคานเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเม ชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาทโพตังทาวาคิจักกมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเคตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตังเอเทพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิการตวานกาธมุทรังอิวคาพินิยาเจนยายโทนทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิเทงปุนเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทคาหเทเทพุชเคนะสุทัตหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานะเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
บทสวดพระคาถาชินบัญชร
ยาสนากตาพุทธัง เอ ตวามารังสว วาหนัง จตุสัจจาสพังละสัง เย ปิวิงสุนราสภา อันหังกลาทโยภุคา อาทเวสตินายกา สัพเพปฏิติตาไมหัง มาทเกเตมุนิสลา สิเตปฏิติโตไมหัง พุทโธ ธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิติโตไมหัง อุเลสัพพคุณากโล อาทเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โก ทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโล ตาสโพจะมหานาโม โอ อาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโย วะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โส ปิโตมุนิพงฆโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตวาทโก โส ไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร โกโนอังคุลิมาโล จา อุปาลีนันทเสวลี เท ราปัญจอิเมชาตา นาลาเตติลกามมา เวสาสิติมหาเทรา วิจิตาจินสาวกา เอเตสิติมหาเทรา ทิสวันโตชิโนรสา ชาลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเกสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตกัง ทาจักขังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันธโหระปริตัญจา อาตานาติยสุตตัง อากาเสชตนังอาสิ เตสาปาการสันติตา ทินานานังวรสังยุตตา ตาตาปาการลังกตา วาตาปิตาติสัญญาตา ปาหิรัชตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันโต อานันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิเตนะ สัทธาสัมพุทธปัญจเร ทินะปัญจลมัจจามิ วิหารันตังมหิตเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุลโภ ทินานุภาเวนะจิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะจิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญจเลติ
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวรภัย อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด